ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะก็ เหงาๆนะครับนะไม่มีอะไรทำก็ มาทำคลิปนะครับนะทักทาย เอฟ ซี นะสักหน่อยนะ แต่ ไม่ได้เปิดเพลงนะครับนะไม่ได้เปิดเพลงเนาะก็ตอนนี้ก็ยังดึกอยู่นะเป็นเวลา ตีสามครึ่งนะ ผมก็นอนไม่หลับนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนอนกลางวันเนาะ นะวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่า จะได้เข้ากรุงเทพหรือเปล่านะหรือไม่ได้เข้านะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะ นะเดี๋ยวอีกสักตอนนี้ตีสามครึ่งก็ ถ้าไปตีสี่ตีห้า หกโมงเนาะเอออีกสัก สามชั่วโมงเดี๋ยวก็ไม่ถึงดีหรอกนะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะไปฝ่ายนะเช้านี้ไป ทำคลิปนะครับให้ เอฟ ซี ได้ชมนะ ผมก็จะพูดเบาเสียงเบาหน่อยนะครับนะก็ขออภัยด้วยนะ ก็มันยังดึกอยู่เนาะนะครับ นะคลิปนี้นะครับนะก็ มานั่งพูดคุยไปเรื่อยเปื่อยเนาะไม่รู้ว่า จะลงที่ช่องไหนดีนะ เพราะว่าช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ผมอาจจะจะเอ่ยชื่อไม่เต็มมั่งอะไรมั่งนะครับนะ เพราะมันก็เป็นช่องผมทั้งหมดเนาะก็มีทั้ง ช่องหลักนะช่องรองก็ช่องหลักก็ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับก็ แล้วก็ก็แค่คนธรรมดา Channel วี สอง วี สาม นะครับ นะ อนาคตนะไม่รู้ว่าจะมี วี สี่ ขึ้นมาไหมนะครับต้องรอดูนะ ถ้า เป็นไปได้ถ้าทำได้ผมก็จะทำหลายๆช่องอะนะครับ นะ ลงต้องดูนะคลิปนี้จะลงที่ช่องไหนนะช่องหลักช่องรองนะครับ นะว่าเดี๋ยว เช้านี้นะครับก็ ตั้งใจว่า ตอนไปถ่ายคลิปนี้นะถ้า ไม่มีคนมากวนนะครับก็ จะ ลงคลิปนะ ลงคลิป ถ่ายคลิปลงที่ช่องรองด้วยนะครับนะช่องก็แค่คนธรรมดา Channel วี สอง นะครับ เพราะว่ารู้สึกความรู้สึกนะว่า ตอนเนี้ยช่องนั้นนะครับ กระแสจะดีนะกระแสจะดีนะครับ ความรู้สึกของผมอะเพราะผมทำช่องมา ช่องหลักก็ทำมาจนรู้นะตอนแรกไม่รู้ก็สังเกตจนรู้ แล้วก็มีช่องรองมานะจากความรู้สึกจากเขาเรียกจากประสบการณ์แล้วกันนะครับ ตอนนี้ถ้า ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรจริงจังนะทำคอนเทนต์แบบเรื่อยๆชิวๆนะถ่าย ถ่ายแบบไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับตัวเองเนาะ ช่องรองจะกระแสดีกว่านะรู้ดีกว่าช่องหลักเยอะเลย เพราะว่าสังเกตเนี่ยช่องรองกระแสยอดวิวก็ก็ยอดวิวก็คนดูคลิปก็ รู้สึกว่าจะเยอะกว่าช่องหลักนะครับช่องหลักนี่แทบจะมีคนดูเลย นะและการติดตามนะครับช่องรองจะขึ้นเรื่อยๆ นะจะขึ้นทีละหน่อยเหมือนจะขึ้นเหมือนจะไม่ขึ้นแต่ก็ขึ้นนะ ยอดซับนะครับแต่ว่า ช่องหลักนี่คือแบบติดแงกนะครับ ก็ สำหรับช่องหลักนะครับก็คง ต้องรอดูไปเดือนกันยานะ ต้องรอดูไปเดือนกันยานะครับ ผมก็ ว่าช่วงปลายเดือนไม่กลางเดือนก็ปลายเดือนนะจะกลับมาทำคลิปอย่างเต็มตัวนะครับ เพราะว่า คลิปที่ช่องหลักนี่ก็ลงมั่งไม่ลงมั่งอ่ะว่างก็ทำไม่ว่างก็ยังไม่ทำนะครับ เอฟ ซี บางคนนะเมื่อก่อนก็มาคอมเมนต์ว่า มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้นะมันต้องฉีกต้องเฉิกอะไรกันไม่รู้นะ ต้องฉีกอะไรนะ เออบางครั้ง ก็คุณมาแนะนำคลิปที่ผมทำเกี่ยวเครื่องเสียงผมยังไม่ว่าเลยอันนี้ไปแนะนำคลิปไฟล์ นะคลิปไฟล์ให้ผมฉีกอะไรนะครับ มันเป็นคลิปชิวๆนะ คลิปไฟล์นี่นะครับ เมื่อก่อนคลิปไฟล์ที่ผมจะถ่ายนี่คือหนึ่ง ถ่ายเรื่อยๆชิวๆสอง เวลาผมทำคลิปเครื่องเสียงอย่างเงี้ยเวลา พูดตรงไหนผิดพลาดผมจะไปถ่ายคลิปที่ไฟล์แล้วก็แก้คำพูดตัวเอง นะว่าผมพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดเนาะถึงแม้จะไม่มีคนดูก็เหอะนะครับ อย่างน้อยก็เผื่อผมคอมเมนต์เผื่อมีคนมาคอมเมนต์ผมผมตอบกลับไปว่าผมพูดอย่างนี้แล้วเออผมพูดไปแล้วไม่ นะทำไมไม่ดูอะไรอย่างงี้เนาะอืม เออจะมาว่าเอาไม่ผมไม่พูดเข้าใจเอาผมพูดไปแล้วคุณไม่รู้นะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ เออนะ นะ แล้วก็เรื่องคอมเมนต์นะครับนะ ก็ ที่เคยพูดถึงเรื่องคอมเมนต์ไปนะก็ นานนะครับ นะก็น่าจะช่วงนานไหมนะ น่าจะช่วงต้นเดือนหรือเปล่านะที่ทำคลิปไปนะครับ ไม่ต้นเดือนก็ปลายเดือนที่แล้วเนาะ ที่ว่าเจ้า เอ็ม เอ ตั้งอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีซับสิบนิ้วตั้งนะครับ นะซับสิบนิ้วสิบสองนิ้วอ่ะของดอกโคจรนะที่เป็นประเด็นเป็นอะไรต่างๆนานา นะจนไปถึงเรื่องการต่อโมโนอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะ อันนั้นผมก็ไม่ได้อะไรนะ ผมก็เป็นคนพูดอย่างนี้เนาะเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับ บางครั้งผมทำคลิปอธิบายลงหน้าไปให้เข้าใจแต่นั้นไม่เข้าใจผม นะ นานมาหาว่าผมด่ามั่งอะไรมั่งนะเออก็แล้วแต่เขาจะคิดนะครับ ผมเองก็เอ่อ ห้ามความคิดใครไม่ได้นะ ก็จะเขาจะคิดไปนะ นะช่วงนี้นะครับคลิปเครื่องเสียง ก็ยังมีให้ดูเรื่อยๆนะ เอฟ ซี เอฟ ซี จะมาว่าเออไม่พี่ไม่เห็นถ่ายเครื่องเสียงผมถ่ายนะแต่คุณไม่เห็นน่ะมันไม่เด้งไปในในหน้าฟีดคุณคุณก็กดที่ช่องหน้าช่องผมก็ได้นะ แล้วกดตรงวิดีโอนะครับก็เลื่อนหาดูนะถ่ายให้ดูเรื่อยๆอยู่นะครับนะก็หาดูกันบ้างนะไม่ใช่ว่าทำไมพี่ไม่ถ่ายพี่ไม่ถ่ายผมถ่ายแต่คุณไม่ดูนะครับ อืมนะ วันนี้นะก็ผมไม่รู้ว่าผมจะ วุ่นวายไหมหรือไม่วุ่นวายก็ไม่รู้นะครับ นะเพราะว่า เพื่อนก็จะมานะ เพื่อนเก่านะเพื่อนเก่านะครับจะมาจากโคราชเนาะ เพื่อนทักมาบอกไว้ตั้งแต่วันที่แปดนั่นแหละนะ ทักมาตั้งแต่วันที่แปดดีนะผมยังไม่หลับเนาะ ยังดูโทรศัพท์อยู่ นะเมื่อวานนะ เมื่อวานตอนค่ำก็ได้โทรไปนะ มันก็ไม่รับมันก็โทรกลับมานะเออ ก็ถามว่าจะมาตอนไหนไงนะเห็นเพื่อนมันว่ามาถึงที่นี่นะประมาณสิบโมงนะครับ นะเดี๋ยวถ้า เพื่อนโทรมาผมก็ถึงจะออกไปหาเพื่อนนะครับ นะนานๆก็ได้เจอกันทีนะครับ จะว่าเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ก็ได้เนาะเพราะว่า เพื่อนไม่เคยกลับมาที่นี่เลยนะตั้งแต่กลับจากที่นี่ไปนะ ไม่เคยกลับมาที่นี่แบบมาเจอผมเจอหน้าอยู่ที่นี่นะ มันไปจากนี่ก็น่าจะ เกือบเกือบเกือบสิบปีเหมือนกันนะครับ ประมาณอ่า แปด แปดถึงเก้าปีได้นะที่มันไปจากที่นี่นะแต่เมื่อสักประมาณ สี่ สี่ปีห้าปีที่แล้วนะผมก็ไปหาอยู่นะ เออ คือ ผมไม่ได้ไปหาโดยตรงหรอกคือผมไปส่งลูกเพื่อนนะ ลูกผมเพื่อนที่เป็นช่างซ่อมมอไซค์ของผมอะนะ ช่างซ่อมมอเพื่อนที่เป็นช่างซ่อมมอไซค์เขาก็เป็นเพื่อนซีกันกับเพื่อนคนนี้แหละนะ เรียนอยู่ห้องเดียวกันนะ ก็ก็ ถามว่าจะไปหาเพื่อนคนนี้ไหมนะประมาณนี้เนาะก็เลยบอกไปก็ไป ก็เลยได้คุยกันอะไรกันนะ ก็คุยกันได้ไม่กี่ชั่วโมง นะก็ต้องแยกกันกลับนะครับ นะแล้วหลังจากนั้นก็ ไม่เคยได้เจอหน้าเลยนะ ไม่เคยได้เจอหน้ากันเลย น่าจะ ก็อย่างที่ผมบอกอะตั้งแต่วันนั้นอะสี่ห้าปีที่แล้วนะครับ นะวันเดี๋ยววันนี้นะเพื่อนจะมาเดี๋ยวผมจะไปเจอหน้าเพื่อนนั่นหน่อย นะครับ ไม่รู้เพื่อนจะมีเวลาไหมนะถ้าวันนี้นะครับถ้าผมไม่ได้ ไป อ่าไม่ได้เข้ากรุงเทพจริงๆก็เลยชวนเพื่อนไปนั่ง ตามฝายตามอะไรนะ ไม่รู้ตามฝายแถวบ้านที่ไปถ่ายคลิปเนี่ยไม่รู้เพื่อนจะมาได้ไหมนะ ใจก็อยากชวนมันไปบางแสนนั่นแหละแต่ว่า ไหนก็ค่าน้ำมันรถก็อีกเนาะ เราจะพาเข้าไปก็ไม่ได้เราก็เองก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมันนะครับ <laughs> เราเองก็ยังยุ่งยากอยู่นะครับ นะยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะงวดรถก็ต้องส่งนะครับ นะทุกคนก็ต้องเจอปัญหานี้แหละเหมือนผมนะครับ นะ บางคนนะ มาคอมเมนต์นะในแอปอื่นนะแอปอื่นแอปดำๆอ่ะนะครับ นะ มาคอมเมนต์ว่า เออชุดของผมเนี่ยชุดจุดเริ่มต้นอย่างนั้นอย่างนี้นะผมว่ามันไม่ใช่นะ ผมจะบอกให้ไอเนี่ยชุดเนี่ยอย่างน้อยชุดเนี่ยที่ เอฟ ซี เห็นนะก็เป็นจุดสูงสุดของผม เพราะว่าจุดเริ่มต้นของผมจริงๆอ่ะ คุณไม่มีวันได้เห็น และผมเองก็ไม่มีวันได้เห็นเพราะมันไม่อยู่แล้วนะ ผมมีชุดเล็กๆนะ เออ เล็กมากนะครับ ที่เคยแบบยังไง เคย อยู่กับเครื่องเสียงชุดเล็กๆมานะจนเป็นจุดรอยต่อที่ทำให้ตัวเองได้มีถึงทุกวันนี้นะครับ นะเดี๋ยว สักใกล้ๆปีใหม่ผมว่าผมทำคอนเทนต์นี้ดีกว่าไม่นั้นก็ว่างๆนะครับ นะเครื่องเสียงแบบเครื่องเสียงจุดเริ่มต้นของผมนะ แล้วผมจะถ่ายดูนี่แหละจุดเริ่มต้นของผมนะครับ เดี๋ยวไอ้แอปดำมันอ่ะเดี๋ยวผมจะลงแม่งปีละครั้งพอละอ่ะคลิปสั้นคลิปเดียว นะไม่ลงเยอะหรอก ลงเยอะแล้วก็ดราม่าปัญญาอ่อนอะไรไม่รู้นะ แม่ยังมาบอกให้ผมเอาไปขายให้วัดให้อะไร ผมไม่นึกถึงอ่ะพูดถึงแล้วก็ยังนึกได้เนี่ยนะ อยากเห็นหน้าไอ้คนคอมเมนต์ยังเลยนะอยากจับมันตบกระบาลนิดหน่อยนะ <laughs> นะครับ นะ คุณไม่ชอบของใครคุณก็ไม่ควรมาคอมเมนต์แบบนั้นนะเออเพราะผมกับเขาผมผมเอาง่ายถ้าอยู่ต่อหน้ากันผมกับคุณก็ไม่รู้จักกัน นะ เอฟ ซี ก็ไม่ใช่ นะเสิร์ฟมากระเดะคอมเมนต์อย่างงี้นะมันน่านะ หน้าจริงๆก็ยังไม่เห็นนะ อยากรู้ผมไปสนิทเขาตอนไหนนะ เออถ้าสนิทกับผมเนี่ยผมไม่ว่านะ จะหาผมไปด่าไปอะไรนะ ผมด่าที่ไหนนะ ทำไมอ่ะที่เวลามันด่าผมด่าได้ที่ผมด่ากลับถ้าเป็นอิดออดนะ เออแล้วอย่ามาว่า ตัวเองเป็นคุณเป็นบุคคลสาธารณะต้องรับได้แต่คุณก็คิดบ้างสิเวลาคุณคอมเมนต์มาน่ะ มันสมควรที่ผมต้องด่ากลับไหมนะครับ เออ คอมเมนต์ดีๆไม่มีใครเขา ด่าคุณหรอกนะครับนะ ไม่ว่าจะ บุคคลสาธารณะท่านใดหรืออยู่ในแพลตฟอร์มใดก็ช่างนะครับ นะ คอมเมนต์เขาดีๆสินะใครก็จะมาด่าคุณไม่มีนะครับ อ่ะ อย่าง FC เนี่ยมาคอมเมนต์ผมดีๆอ่ะผมก็ผมผมก็คุยกับเขาดีนะ ผมไม่เคยไปให้ร้ายใครนะครับนะ ได้คนที่มาคอมเมนต์ว่าผมอย่างนั้นอย่างเงี้ยคุณรู้จักผมดีไหม นะ เอาง่ายๆนะช่องผมอ่ะผมเวลาผมถ่ายคลิปถ่ายไลฟ์สดบางครั้งอ่ะเห็นหน้าผมนะแต่ผมอยากรู้ว่าคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยจริงๆอ่ะ เห็นหน้าผมไหมเออ คุณเคยเห็นหน้าผมไหมแค่นั้นก่อน นะ ไม่ใช่พอผมถามคุณเห็นหน้าไหมอ่ะพากันไปรื้อคลิปดูว่าหน้าผมเป็นไงนะ <laughs> มีอีกนะครับอย่างนี้นะ ครับ FC นะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็มาคุยแก้เหงาไปนะครับ นะเดี๋ยว ไม่แน่ถ้ายังเหงาเหงาอยู่จะจะมาถ่ายคลิปต่อ อี พี สองนะครับเนี่ยนะ <laughs> นะครับ ครับก็ขอบคุณ FC นะที่เข้ามารับชมคลิปเนาะคลิปป่นนะคลิปป่นคลิปเหงานะครับ นะ คลิปนี้นะครับนะที่เข้ามาชมเนาะก็ขอบคุณด้วยนะที่เข้ามารับชม นะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ